ค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube ทุกท่านค่ะ พบกันช่วงบ่ายๆของเอ่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ วันนี้ทางร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นก็จะมาอัปเดตค่ะ พอดีมีรถเข้ามาใหม่คันอีกหนึ่งคันค่ะค่ะคันนี้เลยค่ะ เข้ามาใหม่เมื่อวานนี้ค่ะ เป็นรุ่น Yanmar อี เอฟ สามเก้าสาม ที ค่ะ เป็น Yanmar สามสิบเก้าแรงค่ะคันนี้ มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวน ซี เอ็ม ที ค่ะ ผานพวน ซี เอ็ม ที สวยๆเลย ยี่สิบสองคูณหก ซี เอ็ม ที ค่ะ เป็นผานของ Yanmar เลย คันนี้ยางสวยค่ะ ยางหน้าเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ค่ะคันนี้ พอดีทางร้านได้รถบ้านเดิมๆมาค่ะ เครื่องเกียร์ปั๊มดีค่ะคันนี้ เสียงเดินเรียบค่ะ ทางร้านก็จะเก็บงานให้ค่ะ เก็บงานให้ลูกค้าก่อนส่งมอบทุกคันค่ะ คันนี้ก็จะรอเก็บสีค่ะ เก็บสี แล้วก็เช็คระบบอีกครั้งหนึ่งค่ะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่องบอกกอง เช็คน้ำมันไฮค่ะ ระบบไฟอีกครั้งหนึ่งค่ะคันนี้ พอดีว่ารถเพิ่งมาถึงร้านเมื่อวานค่ะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าห้า ค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าห้า เล่มเอกสารครบพร้อมโอนค่ะ ขายในราคาสองแสนหกหมื่นห้าพันบาทค่ะ ขายถูกๆไปเลย สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ส่งฟรีภายใน สองร้อย กิโลเมตรแรกค่ะ เพิ่งเข้ามาถึงร้านเมื่อวานนี่ค่ะ เดี๋ยวรอล้างแล้วก็เก็บงานเก็บสีค่ะคันนี้ ก็สวยแล้วค่ะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Yanmar สามสิบเก้าแรง สวยๆเดิมๆ รถบ้านรถไร่ก็คันนี้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน คันที่สองค่ะ คันที่สองอ่าที่ยังไม่ติดจองนะคะ ก็จะมีคันนี้อีกคันนึงค่ะ เป็นรุ่น Kubota แอล สามหกศูนย์แปด ค่ะคันนี้ เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสาม ค่ะ สวยมากค่ะ สามสิบหก แรงคันนี้ มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นค่ะ ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวนตาช้างสวยๆเลยค่ะคันนี้ ยี่สิบสองคูณห้า ตาช้างค่ะ ยี่สิบสองคูณห้า อีโป ค่ะคันนี้ ผานสวยมาก นี่ค่ะคันนี้ คันนี้ขายไม่แพงค่ะ คันนี้ก็ขายในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เก็บงานเก็บสีให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปลายปีห้าสามค่ะคันนี้ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนค่ะ อ่า รถไถทุกคันนะคะ อยู่ร้านก่อนส่งมอบให้ลูกค้า แม่ค้าก็จะเก็บงานเก็บสีให้ ตรงไหนที่ไม่สวยก็เก็บให้ค่ะ เช็คซีลสี่ล้อลูกหมากลูกปืนค่ะ ถ้ารั่วซึมก็เปลี่ยนถ่ายออกให้ใหม่ในราคานี้เลยค่ะ ในราคา อ่า สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเลยค่ะ แม่ค้าไม่เก็บเพิ่มนะคะ แม่ค้าเก็บงานให้ในราคานี้เลยค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้ามีจุดรั่วซึมก็เปลี่ยนถ่ายออกให้ใหม่ค่ะ ทางร้านก็เช็ครถก่อนส่งมอบให้ลูกค้าทุกคันเลย ค่ะ อันนี้ก็เป็นคันที่สองนะคะ แล้วก็คันที่สามค่ะ ที่ยังไม่ติดจองก็จะเป็น Kubota แอล สามหกศูนย์แปด เหมือนกันค่ะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปีห้าสามเหมือนกันค่ะ ขายในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท พร้อมเก็บงานให้เหมือนกันค่ะคันนี้ คันนี้ก็จะเป็น ก็จะมาพร้อมผานพวนเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เป็นผานพวนตาช้างค่ะ ยี่สิบสองคูณห้าเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวรอทำสีค่ะ เดี๋ยวรอเก็บสี ผานอีกนิดหน่อยก็สวยแล้วค่ะ คันนี้เก็บงานยังไม่เสร็จนะคะ ก็จะเปลี่ยนไฟท้ายให้ แล้วก็เปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์ล้อหลังให้ค่ะคันนี้ แล้วก็เปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์หน้าให้ใหม่ เปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์ให้สี่เส้นเลยค่ะคันนี้ เครื่องเก็บปั๊มแน่นทุกคันค่ะ คันนี้ขายในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท อ่า คันนี้เหลือใส่กาบข้างค่ะ แล้วก็ไดค่ะ จะใส่ไดให้ใหม่ ไดชาร์จค่ะ ก็กาบข้างมีนะคะ แต่ว่าแม่ค้ายังไม่ใส่ค่ะ มีกาบข้างทั้งสอง ข้างเลย สวยค่ะ วันนี้ก็จะเหลือรถอยู่สามคันนะคะ ที่ยังไม่ติดจองค่ะ มี Yanmar สามสิบเก้าแรง แล้วก็ Kubota แอล สามหกศูนย์แปด สองคันค่ะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไถมือสองสภาพดีพร้อมใช้งานค่ะ ก็สามารถโทรสอบถามแม่ค้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่านาดีขอนแก่นก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหว้า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ค่ะ สองคันนั้นก็ติดจองแล้วค่ะ เดี๋ยวรอเก็บงานให้ลูกค้าค่ะ เก็บงานยังไม่เสร็จ ลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบคันไหนก็โทรสอบถามได้ค่ะ หรือว่า add ไลน์แม่ค้าได้ค่ะ add ไลน์ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ ถ้ามาไม่ถูกค่ะ ก็สามารถ add ไลน์แม่ค้าได้ที่เบอร์ เบอร์โทรตามที่แจ้งไว้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าปักหมุดร้านให้ค่ะ ร้านอยู่ติดถนนเลยค่ะ ติดสี่แยกไฟแดงเหล่านาดีค่ะ ติดปั๊มแก๊ส ปั๊มแก๊สเหล่านาดีค่ะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้ารถยังไม่ติดจองเดี๋ยวแม่ค้าจะรีวิวการทำงานของเครื่องยนต์ให้ชมค่ะ ร้านเปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สะดวกมาวันไหนก็ โทรสอบถามรถไถก่อนได้ค่ะ ว่ายังอยู่ไหม หรือว่าติดจองหรือยังนะคะ ทางร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นขายเงินสดนะคะ ขายเงินสดค่ะ แล้วก็รับสมาชิกธกส สามารถขอเอกสารยื่นกู้ผ่านธกสได้ทุกคันเลยค่ะที่ร้าน ก็มีลูกค้าหลายท่านค่ะ ไม่สะดวกมาชมรถเพราะว่าอยู่ไกล ก็สามารถโอนจองได้ค่ะ โอนจองได้ ทางร้านก็เก็บงานให้พร้อมใช้งาน แล้วก็ไปส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ส่งฟรีภายใน สองร้อย กิโลเมตรแรกไปเลย ค่ะ วันนี้ทางร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นก็ขอจบการนำเสนอรถไถที่ยังไม่ติดจองเพียงเท่านี้นะคะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ